การอยู่ป่ากับการเจริญสมาธิสำหรับภิกขุบางรูป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มีความประสงค์จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าหรือป่าเปลี่ยว อุบาลี เสนาสนะอันสงัด คือป่าหรือป่าเปลี่ยวอยู่ได้ยาก ปวิเวกทำได้ยาก ความอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ยินดีได้ยาก ป่ามักจะนำไปเสียซึ่งใจของภิกขุผู้ไม่ได้สมาธิอยู่ อุบาลี ผู้ใดพูดว่าเราไม่ได้สมาธิ เราจักไปอยู่ในเสนาสนะอันสงัด คือป่าหรือป่าเปลี่ยว ดังนี้ เขานั้นพึงหวังผลข้อนี้ คือจิตจะจมลง หรือจิตจักปลิวไป อุบาลี เปรียบเหมือนห้วงน้ำใหญ่มีอยู่ ช้างพลายสูงเจ็ดรัฐหรือเจ็ดรัฐครึ่ง มาสู่ที่นั้นแล้วคิดว่า เราจะลงสู่ห้วงน้ำนี้ แล้วเล่นน้ำล้างหูบ้าง เล่นน้ำล้างหลังบ้างตามปรารถนา ดังนี้ ช้างนั้นกระทำได้ดังนั้น เพราะเหตุไร อุบาลี เพราะเหตุว่าช้างนั้นตัวใหญ่ จึงอาจหยั่งลงในห้วงน้ำลึกได้ ครั้งนั้นกระต่ายหรือแมวป่ามาเห็นช้างนั้นแล้วคิดว่า ช้างจะเป็นอะไรที่ไหนมา เราก็จะเป็นอะไรที่ไหนไป ดังนั้นเราจะลงสู่ห้วงน้ำนี้แล้วเล่นน้ำล้างหูบ้าง เล่นน้ำล้างหลังบ้าง แล้วพึงอาบพึงดื่ม พึงขึ้นจากห้วงน้ำแล้ว หลีกไปตามปรารถนาดังนี้ กระต่ายหรือแมวป่านั้นกระโจนลงสู่ห้วงน้ำนั้นโดยไม่พิจารณา ผลที่มันหวังได้ก็คือจมดิ่งลงไปหรือลอยไปตามกระแสน้ำ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะว่ากระต่ายหรือแมวป่านั้นตัวมันเล็ก จึงไม่อาจหยั่งลงในห้วงน้ำลึกนี้ฉันใด อุบาลี ข้อนี้ก็ฉันนั้น กล่าวคือ ผู้ใดพูดว่าเราไม่ได้สมาธิ เราจักไปอยู่ในเสนาสนะอันสงัด คือป่าหรือป่าเปลี่ยวดังนี้ เขานั้นพึงหวังผลข้อนี้ คือจิตจะจมลง หรือจิตจักปลิวไป อุบาลี เธอจงอยู่ในหมู่สงฆ์เถิด ความผาสุกจักมีแก่เธอผู้อยู่ในหมู่สงฆ์ ดังนี้